อืมเดี๋ยวเนื้อเนื้อชั้นๆมา อืม
เอายังอ่ะ หลังจาก น้องๆนักวอลเลย์บอลได้ชนะได้แชมป์ได้ได้แชมป์ว่าได้ชัยชนะโดมินิกัน นี่ก็เป็นมื้อ แรกของวันที่เราออกมากินข้าวนะคะก่อนหน้านี้คือกินขนมปังไปสองแผ่นแล้วก็มาสนามเลยวันนี้ดีใจที่สุดเพราะว่านี้ สองแม่ลูก สองแม่ลูกอันนี้
เห็น
น้องหญิงหญิงเอ้ยน้องหญิงหญิง
สวัสดีค่ะ
น้องหญิงหญิงเป็นลูกครึ่ง มาเก๊าไทยส่วนพี่โหนง
ชัยนาทอุบล
ชัยนาทลูกครึ่งชัยนาทอุบลแต่มีสามีเป็นมาเก๊าโธเขาเป็นแฟนคลับฉันว่ะ
เพื่อนข่าว
เขาเป็นแฟนคลับฉันแล้วเขาชวนฉันมากินข้าวมื้อนี้
ทานเลยค่ะ
มื้อนี้เขาชวนฉันเธอฉันเซอร์ไพรส์มากเขาไปดักรอที่สนามวอลเลย์บอลก็ไปเชียร์วอลเลย์บอลกันแล้วก็เนี่ย
กินได้แล้วลูก
รอจนมากิน
กินได้แล้ว
มากินเป็นบาร์บีคิวเกาหลีอืมอ่ะ
อืม
อืม อร่อย น้องเขาเลือกร้านเองเขาบอกว่ามาร้านนี้
อันนี้ดั้งเดิมของฝั่งนี้
อืมร้านดังใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ไทยป้า
ของใจไทยป้าไทยป้าค่ะใกล้ๆตลาดไทยป้า
ไทยป้า ไทยป้าคือเมืองใหม่ อืม อร่อยมากพี่บอยโชคดีเนี่ย ไปเมืองไหนก็มีแฟนคลับยกเว้นไปบราซิลไม่มี
พี่บอยทำพวกพวกพวกคนไทยให้ได้ดูได้ชม
อืม
วอลเลย์บอลที่สนุกมาก
บอยไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยวอลเลย์บอลเขาก็ไปซื้อลิขสิทธิ์รายการฉันแค่มีหน้าที่เชียร์เพราะว่า
ก็มันเชียร์แล้วมันมีความสุขอะ
อืม
ถ้ามาเขาไปเชียร์กันเฉยๆมันก็ไม่สนุกอะ
เดี๋ยวกินเสร็จจะให้พี่เขาพาเดินแถวนี้ทานกันค่ะนี่เนื้อไก่ปลา
โอ้โหเนื้อไก่ปลา
มีความสุขมากขอบคุณพี่โหน่งนี่แฟนคลับฉัน
ค่ะ
เออน่ารักมาก
เดี๋ยวทำให้ เออย่างให้
อร่อยมากนี่ไงเรากินร้านนี้เมื่อกี้นั่งโต๊ะนี้กินเสร็จแล้วปาไปเที่ยวต่อ ตลาดไทยปา night market เรามามาเก๊าเราจะไม่เคยมาตรงนี้เลยไทยปาเราจะอยู่แต่เมืองเก่าฝั่งนู้นเราไม่คิดว่ามาเก๊าจะมีอย่างนี้ เหมือนอารมณ์ไต้หวันไหม เนาะ
สมัยก่อนคนโปรตุเกสจะอยู่เยอะมาก
อ๋อโซนนี้เหรอ
ปะปะปะไป
โอ้ โอ้ ไม่เคยรู้เลยอ่ะ นี่อันนี้คือ Amazing Amazing มาเก๊านะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมาก
เขาทำอะไรกันคะ
โปรตุเกส
อ๋อ นี่คืออะไรคะ
ของโปรตุเกสค่ะ นี่ก็อาหารกระป๋องของเขาอ่ะเป็นปลา
แล้วนี่คืออะไร อาหารกระป๋อง ปลากระป๋อง
ปลาค่ะแบบ
ปลากระป๋องนี่ไง
ค่ะ อันนี้จะออกเผ็ดหน่อย
เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยว
ใช่ป่ะ ใช่ของโปรตุเกสเขาอ่ะ
วินเทจว่ะ วินเทจ
ข้างในเห็นไหมธงเขาติดโปรตุเกส
โอ้สวยมากเลยอะข้างในอะ
ร้านโปรตุเกส
โอ้เป็นของฝากจากมาเก๊า โอ
ของโปรตุเกส
้
ทั้งแถบเลยค่ะของฝาก
น่ารักเนาะ
ค่ะ
คุณดูได้ไหม
全部都係葡國海鮮嚟呢款啊！
อ๋อ ปลากระป๋องแหละ tomato sauce
黃嘅Portuguese can food
What
三毛沙甸。
เอ้า คือซีกูจะมาโหง ลองได้ค่ะ
Yes. This one salmon.
อร่อยไหม
Salmon.
อร่อยไหม delicious
พูดอังกฤษได้ค่ะ
Portugal. Salmon.
แซลมอน
Speak English
Yeah, try.
แซลมอนเหรอ
Try. Try this one. No eat cookie.
What?
Try garlic try.
Garlic.
กะหรี่อะไรไม่
Garlic.
กระเทียม ซอสกระเทียมนะ
This one sardine. Number one sardine. Spice.
หิว นี่ยังมีตัวนี้ด้วยอ่ะ
เป็นยังไง
No lah.
น่ารัก
Anchovy.
ไอ้เซโน แต่ว่าแพ็กเกจ good design
Good design.
good design beautiful
Beautiful.
อืม
Very nice. Try.
Gentleman Club สบู่
Wine.
ไวน์
เหล้าของเหล้าก่อน
Mos Moscato, this one. The white one is sweet wine wine.
Sweet.
Sweet wine wine. Moscato. Try.
ปากจากปาก
甜白酒。
ชิมปากจากอันนี้
Free taste. Port wine. Portuguese country wine.
อันนี้ เป็นอย่างขาวนี่แดง โปรตุเกส
Sweet white wine.
เปรี้ยวๆใช่ไหมคนโปรตุเกสจะกิน กับ
Light juice, right?
เปรี้ยว
Sugar วะ sweet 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 sweet
หวานเห รอ
Sweet, sweet. This one.
โปรตุเกสไวน์โปรตุเกส
ไวน์โปรตุเกสจ้ะ นี่อย่างขาวนี่อย่างแดง
Port wine. Ten years, this one.
อันไหนดีกว่า
It's actually red wine with brandy. Don't like. Never mind, never mind, never mind.
น่ารักแต่ร้านนี้คือดีไซน์ของมันน่ารักแพ็กเกจน่ารัก
ของโปรตุเกสนะ
โหไม่เคยมาเลยแถวนี้เลยว่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
你好，牛肉东西牛肉好吃，来来来。
คนไทยไม่ค่อยรู้แล้วมีตรงนี้ หรือรู้
เขาไม่ค่อยลงเขาจะไปลงที่สำคัญสำคัญมาก
เออเขาไปลงที่ตรงนู้นใช่ไหมก็คือ ไม่มาตรงนี้เลยเนาะ
ไม่มาค่ะไม่มาตลาดเก่า
เออ นี่เรามาวันที่แบบคนไม่เยอะเพราะว่าบานธรรมดา
โอ้ถ้าเสาร์อาทิตย์เดินไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอเสาร์อาทิตย์แน่นมากเหรอคะ
แน่นมากเลยค่ะทัวร์จีน้เขาลงค่ะ
โอ เสาร์อาทิตย์ทัวร์จีนมาเนาะ
อ่าลงแน่นมาก
เอาที่ทั่วลงเหรอ
ทัวร์ลง เอาทัวร์มาลง เนี่ยของฝากเต็มเลย
ของฝากนะคะ
ก็คือทัวร์แหละเอาทัวร์มาลงเนาะ โอ้
ทัวร์ลงนี่คือทัวร์จริงๆใช่ไหม
ทัวร์ค่ะไม่ได้ไม่นั่น
ไม่ใช่โดนทัวร์ลง
ไม่ได้โดนทัวร์ลงใช่ อ๋อนี่เหรอร้านดั้งเดิมโปรตุเกส